าตนะคะมาจัด session เพิ่มเติมนะคะในการที่จะ ติวนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมในการสอบนะคะ Social Value Associate Level หนึ่งนะคะซึ่งทุกท่านก็น่าจะมีประสบการณ์แล้วนะคะมาผ่านมาค่ะมันจะมีทั้งหมดหก section นะคะซึ่งก็จะเป็น section แต่ละ section นะคะประมาณหกถึงสิบข้อนะคะรวม total ทั้งหมดห้าสิบหก score นะคะสิ่งที่เราจะต้อง achieve ก็คือ total ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ section นะคะจะต้องผ่านอย่างน้อยเนี่ยกึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวเรา run through กันนะคะเพื่อให้เห็นว่า จุดตรงไหนที่มักจะเป็นจุดที่มันอาจจะเกิดการตีความผิดนะคะแล้วก็รวมทั้ง section ที่จะต้องระมัดระวังนะคะหรือว่ามีความท้าทายนะคะมากหน่อยค่ะก็คือผิดกันเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต share screen นะคะ โอเคค่ะ นั้นยังอยู่ในสิ่งที่ได้ได้ได้ติวกันไว้นะคะเดี๋ยวเราจะ specific กันเพิ่มเติมนะคะค่ะใน section ที่หนึ่งค่ะขออนุญาตเริ่มต้นใน section ที่หนึ่งเลยเนาะค่ะก็จะเป็นเรื่อง key concept ของการ วัดนะคะ impact measurement impact management นะคะวัตถุประสงค์ของเครือข่ายของ SVI เนี่ยนะคะเราขับเคลื่อนตรงนี้มาทำไมอะไรอย่างไรนะคะใน section ที่หนึ่งนะคะเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายเนาะการขับเคลื่อนแล้วก็ principle มันเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราลองไปไล่กันในรายละเอียดที่ทางอดัมได้พูดถึงเนี่ยนะคะมันจะเป็น principle หลักการค่ะเราทำ develop พัฒนา framework ตรงนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจนะคะได้ว่าเราสามารถที่จะ ตัดสินใจนะคะดำเนินงานนะคะหรือตัดสินใจในการขับเคลื่อน policy อะไรใดๆนะคะที่จะ ทำให้เราสามารถที่จะ เรียกว่าบริหารจัดการนะคะแล้วก็ มีหลักการมีแนวทาง principle เนี่ยซึ่งซึ่งหลายๆท่านต้องรู้แล้วนะคะว่ามันมีทั้งหมด แปดหลักการนะคะเครือข่ายของเราเนี่ยฟอร์ม หนึ่งคือตัว principle framework ตรงนี้ขึ้นมานะคะซึ่งเชื่อว่าการที่เรามี framework ในการเข้าใจนะคะว่าการดำเนินงานของเรานะคะอาจจะมีผลนะคะส่ง กระทบนะคะต่อ social value ต่อคุณค่าทางสังคมนะคะต่อการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมีผลกับผู้คนนะคะค่ะเพราะนั้นเราก็ develop ไอ้ตัว framework ตรงนี้ขึ้นมานะคะที่เรียกว่า เอส วี Social Value Principle นะคะ เอส วี Principle นี้มีไปเป็นไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ของมันถ้าเรา follow ตาม framework ตรงนี้แล้วมันจะทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจได้ดีขึ้น ทำให้เราสามารถที่จะ บริหารจัดการนะคะ change หรือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมีผลกระทบซึ่งไม่ใช่เฉพาะเรื่อง social นะคะถึงแม้มันจะชื่อ social value เนี่ยก็จะทั้งมิติในเรื่องของ economic ความเหลื่อมล้ำอะไรใดๆต่างๆมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับ สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็รวมถึงแน่นอนสังคมโซเชียลด้วย well-being ของผู้คนนะคะคุณภาพชีวิตต่างๆผู้คนนะคะเพราะนั้นด้วย framework นี้อะค่ะมันจะเป็น framework ในการไกด์นะคะแนวทางในการตัดสินใจอันนี้นะคะ keyword หลักๆค่ะสิ่งที่ SVI ทำก็คือ framework นะคะตัว principle นะคะแล้วก็ทำให้มีคนนะคะเนี่ยค่ะมีคนเข้าใจเรื่องนี้ มี network ที่ apply เรื่องนี้นะคะมี practitioner ที่เอาไอตัว principle นี้ค่ะไปสู่การ ทำให้เกิดการบริหารจัดการหรือตาม motto ของเราคืออะไรฮะ accounting นะคะ for value นะคะ change the way the world accounting for value นี่คือ keyword aim ultimate goal ของ SVI นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะ accountable หรือรับผิดชอบอะกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เรา make decision นะคะ เพื่อให้มันเกิด value ที่ดีนะคะกับสังคมกับเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมอยากจะ maximize มัน optimize ให้มันดีที่สุด นะคะแล้วก็ลดเรื่องของความเสี่ยงหรือ risk ในการบริหารจัดการการดำเนินงานต่างๆนะคะอัน keyword ของ การนำไปใช้นะคะก็คือ accountable เราเราต้องรับผิดชอบอะค่ะกับการเปลี่ยนแปลงผู้คนนะ big why ว่าทำไมเราต้องทำเรื่องนี้นะคะ ค่ะเราพยายามจะ ให้ความสำคัญกับ change หรือ effect ที่เรามีผลกระทบหรือไปส่งผลกระทบนะคะเราเข้าใจว่ามันจะเกิดเขาเรียกว่า theory of change อะไรที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของเรานะคะเพราะนั้นมันมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องมีอะไรคะ data นะคะที่อาจจะเป็นทั้ง ข้อมูล เชิงคุณภาพนะเรารู้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไงปริมาณนะคะที่เป็นเชิงสถิติอะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่จะทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจนะคะได้ดีมากขึ้น นะคะเพราะนั้น คนที่ เรานะคะจะจะจะ accountable เนี่ยคือใครคะคือคนที่เราไป มีผลกระทบกับเขาคนที่อาจจะได้รับ impact จากเรานะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำโครงการหรือเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนะคะจึงจำเป็นเนาะที่จะต้อง accountable กับคนหรือ หน่วยงานกลุ่มนะคะที่จะได้รับ effect จากการเปลี่ยนแปลงซึ่งไอ้ people ที่ว่านี้นะคะที่อยู่ใน framework ของ social value เนี่ย มันจะเป็นได้ทั้ง ภาครัฐก็ได้นะคะภาคสังคมก็ได้ภาคเอกชนก็ได้นะคะว่ายังก็คือทุก sector เนาะที่อาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผลกระทบเพราะฉะนั้นเรา accountable แล้วก็ดูว่าเขาจะมีผลกระทบอย่างไรเราพยายามจะ maximize ให้มันเกิด impact ที่ดีขึ้นนะคะเนี่ยก็จะเป็น frame นะคะใน section ที่หนึ่งนะคะ keyword สำคัญที่ที่เราจะต้อง เข้าใจนะคะถัดมาเนาะ นี่ก็เป็น keyword อย่างที่บอกไปนะคะ ถัดมานะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของ Purpose นะก็เล่าไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะทำไมเราจะต้องวัดผลอะไรต่างๆ เราไป section ที่สองนะคะ section ที่สองเนี่ยค่ะเราจะพูดถึงเรื่องของ identify stakeholders นะคะแล้วก็ outcome นะคะอ่านี่คือ principle ต่างๆนะคะไปลงรายละเอียดกันนะคะสรุปไปละค่ะ section ที่สองของข้อสอบนะคะคือ identify stakeholder และ outcome สักครู่นะ ออกไปถึง section ที่สองนิดนึงค่ะค่ะใน section นี้เนี่ยนะคะก็จะเอ่อเอ่อเกี่ยวข้องกับหลักการนะคะเอ่อ involve stakeholder ใช่ไหมคะหลักการที่หนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ understand change นะคะค่ะหลักการที่สองเนาะค่ะค่ะคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรค่ะว่าใครเป็น stakeholders นะคะในการทำ accounting for value นี้นะคะของของ frame ของ S V I ค่ะใครคือ stakeholder stakeholder ที่เราเขียนโครงการกับ stakeholder ของ S V I นะคะอาจจะแตกต่างกันนะคะอันการ include exclude เนี่ย stakeholder จึงจึงเป็นกระบวนการหนึ่งฉะนั้น stakeholder ค่ะเกณฑ์หรือ keyword สำคัญของมันก็คือคนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง แต่คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราอยู่ภายใต้โครงการกับเรา แต่เขาก็ไม่ได้ perceive change อะไรเนี่ยเราไม่ถือเป็น stakeholders เนาะของการที่จะต้องมาบริหารจัดการ impact แล้วก็ change ของเขานะคะค่ะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว who ใครคือคนที่เราจะต้อง accountable กับเขานะคะก็คือคนที่เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เราทำโอเคนะ who นะคะคราวนี้ทำไมเราจะต้องไป involve เขาเข้ามาด้วยทำไมเราจะต้องไปดึงเขาเข้ามาอยู่ในกระบวนการของการทำ reporting การวัดผลด้วยล่ะคะทำไมนะคะเราจะไม่เข้าใจเลยว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะจากการที่เราจะต้องไปคุยกับเขานะคะเพราะฉะนั้นความเข้าใจของคนทำโครงการใช่ไหมคะกับความเข้าใจของคนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะคนละความเข้าใจเพราะมี background มีมีอยู่คนละรองเท้ากันนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่บอกได้ดีที่สุดค่ะว่าอะไรคือเปลี่ยนแปลงอะไรคือสิ่งที่เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือเขาจะเป็นคนอธิบาย theory of change ได้ดีที่สุดนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นการดึง stakeholder เข้ามาอยู่ในกระบวนการจะทำให้เราสามารถ identify outcome ได้นะคะค่ะถ้าเราทำเรื่องนี้น้อยนะคะไว้ง่ายหรือในกระบวนการในการประเมินของเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปถามสัมภาษณ์รู้ quality data ของเขา quantity ของเขาเนี่ยนะไม่มีโฟกัสพวกอะไรใดๆเนี่ยค่ะมันมีโอกาสจะเกิดผลกระทบยังไงคะจะเกิดความเสี่ยงนะคะหรือทำได้น้อยเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ involve ในกลุ่มที่ มีความแตกต่างนะคะกับกลุ่มที่เราไปคุยด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นการ involve stakeholder ที่เหมาะสมเพียงพอนะคะจะทำให้เราบริหารความเสี่ยงนะคะที่จะ ไม่รับผิดชอบอะค่ะกับกลุ่มที่ที่เราอาจจะมีผลกระทบกับเขา แต่เราไม่ได้ไปถามเขาเราไม่รู้ว่ามีเขาอยู่ ไม่รู้ว่าเขาอาจจะได้รับผลกระทบใน segment นี้อยู่นะคะก็อาจจะเกิดความเสี่ยงจากการที่เราไม่ได้รับผิดชอบกับผลกระทบที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดขึ้นนะคะหรือมันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการที่จะไปขยาย impact หรือ maximize value ในการดำเนินงานจาก resource ของเราจาก investment ของเราเนาะค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปนะคะในกระบวนการที่ involve stakeholders ค่ะ stakeholder ก็จะ voice ออกมานะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะคะทุกคนก็ต่างคนก็จะมีความเห็นแล้วก็มุมมองที่แตกต่างกันนะคะ คราวนี้ค่ะเวลาเราจะต้อง identify outcome ที่เรา identify stakeholder ไปแล้วเนาะการที่จะต้อง identify outcome เนี่ยนะคะเราจะจำเป็นไหมที่เราจะต้องเอาทุก outcome ที่ทุก stakeholder เนี่ย voice ออกมามาอยู่ใน impact map ของเรานะคะโอ้จะ list มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะงั้นเราจะมีกระบวนการที่เรียกว่า exclude หรือ include ใช่ไหมคะดูว่า outcome ไหน matter นะคะนี่คือ keyword เลย outcome ไหน material matter หรือสำคัญนะคะ ซึ่งสำคัญตรงนั้นเนี่ยสำคัญในมุมมองใครคะมุมมองไม่ของเรา มุมมองของ stakeholders เขาบอกว่าเนี่ยสำคัญกับชีวิตเขา เขามองว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีผลกระทบกับชีวิตเขา แล้วมันเกี่ยวข้องกับเขานะคะอ่างั้นเราดูยังไงว่ามันสำคัญไม่สำคัญนะคะ keyword ของการดูว่ามันสำคัญไม่สำคัญนะหรือจะคัดเข้าคัดออกก็คือสองคำนะคะคือ มันเกี่ยวข้องไหมนะคะเกี่ยวข้องกับเขาไหม relevance ไหมนะคะ outcome เนี้ยมันเเกี่ยวข้องนะคะกับการที่เราทำโครงการหรือเปล่า มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาบอกเกิดขึ้นก็จริง แต่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำอันเนี้ยไม่เกี่ยวแน่นอนตัดออกนะคะเราไม่ต้องไปเคลม outcome ที่เขาอาจจะได้รับผลประโยชน์แต่ไม่เกี่ยวกับโครงการเรานะคะ relevance ไหมนะคะ ซึ่งเราจะได้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็คือข้อมูลในเชิงคุณภาพเนาะมีอะไรบ้างที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเขาอาจจะบอกหนึ่ง สอง สาม สี่การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดข้องจากโครงการนี้ไหมนะคะนี่ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะหลังจากเรามั่นใจแล้วว่า outcome เนี้ย เกี่ยวข้องนะคะเราก็จะไปถามต่อค่ะว่า มันแล้วมันมันมีเขาเรียกว่า sig ไหม significant ไหมสำคัญแค่ไหนนะคะถ้าเขาบอกว่าเกี่ยวข้องและสำคัญด้วยอันนี้แหละ matter ละแต่ถ้าเกี่ยวข้องแต่ไม่ค่อยสำคัญนะคะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ก็อาจจะ exclude ออกไปได้นะคะเพราะฉะนั้นสองตัวที่จะเป็นตัว screening ค่ะ relevance นะคะเราดูข้อมูลเชิง quality นะคะ significant นะคะเราดูว่าปริมาณของการเปลี่ยนแปลงนะมากน้อยเท่าไหร่ quantitative ก็อาจจะต้องเข้ามาช่วยในการเก็บข้อมูลนะคะเพราะเราได้ข้อมูลที่สำคัญหรือ outcome ที่สำคัญแล้วนะคะ matter แล้ว ซึ่งอย่าลืมนะคะเนี่ยตามที่โชว์ outcome เนี่ยมันมีทั้ง ไม่ตั้งใจนะคะ intended นะคะ unintended นะคะ positive negative เราก็ต้องเก็บข้อมูลตรงนี้ให้ครบถ้วนนั่นเองนะคะ และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวนะ well defined outcome นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปที่ well defined outcome นิดนึงนะคะอาจารย์ก็ทุกท่านก็เข้าไปดูในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะคะอ่ะนี่นะคะก็คือเรื่องของ outcome เนาะค่ะ principle understand what change อันที่สองเนี่ยคือการช่วยทำให้เรา identify outcome ขึ้นมานะคะมันจะมีคำว่า well defined outcome นะคะอาจารย์ก็จะพูดเยอะเลยว่า outcome เช่นความสุขเนี้ยค่ะความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี้ยค่ะมัน well defined ไหมคะไม่ well defined เนาะเพราะมันมันอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วตัวชี้วัดอะไรกันแน่นะที่เราจะไปวัดนะคะหรือหรือหรือบางทีก็สั้นเกินไปเช่น output อย่างเงี้ยค่ะได้อบรมนะคะอบรมได้เข้าอบรมความพึงพอใจอย่างเงี้ยค่ะ well defined outcome นะคะยังไม่ well defined นะคะความหมายมันก็คือว่าถึงแม้เราได้ output นี้ออกมาค่ะเราอาจจะไม่สามารถสร้างคุณค่าให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย well defined outcome อะค่ะคือการไปถึง sequence ของ outcome นะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีตัวชี้วัดและข้อมูลที่จะบริหารจัดการการทำงานของเราให้มันตอบโจทย์นะคะการเปลี่ยนแปลงที่เขาให้ความสำคัญที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมนั่นเองนะคะค่ะอันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องหา well defined outcome ให้เจอนะคะไม่ไกลเกินไปความสุขความเจริญอะไรเงี้ยนะไม่สั้นเกินไปนะคะ well defined outcome ตรงไหนตัวชี้วัดมันจะชัดเจน การทำงานบริหารโครงการก็จะไปสู่ well defined outcome ได้ดีขึ้น เราก็จะ maximize เนาะ optimize คุณค่าแล้วก็ value ได้ดีมากขึ้นอันนั้นก็คือ section ที่สองนะคะค่ะถัดมานะคะนี่เรา record หรือยังนะเนี่ย เดี๋ยวโทษนะคะขอเช็คนิดนึงอ๋อ record แล้ว ถัดไปค่ะ ก็ section ที่สามนะคะอ่ะ section ที่สามอาจจะงานเข้าเลยนะคะ section ที่สามค่ะก็คือ measuring นะคะคือการวัดแล้วเมื่อกี้เราได้ stakeholder ได้ outcome มาแล้วนะคะ section ที่สามจะถามแล้วเราจะวัดยังไงนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรนะคะก็จะเป็นการวัดนะคะพูดถึงเรื่อง material outcome นะคะพูดถึงการรู้ได้อย่างไรนะคะว่าว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็จะ include นะคะ การเปลี่ยนแปลงไหนนะคะที่เข้ามาในการวัดอยู่ใน impact map ของเรานะคะงั้น keyword ที่ท่านจะได้ยินในนี้ก็คือ material เนาะ material outcome นะคะตัวชี้วัดมาจากไหนอ่ะคราวนี้กลับมานะคะก็เช่นเดียวกันนะคะ material outcome เนี่ยนะคะคืออะไรนะคะคือถ้าข้อมูลไหนที่เราจะ include อยู่ในการบริหารจัดการเนี่ยค่ะถ้าข้อมูลไหน material หรือสำคัญนะคะข้อมูลนั้นจะมีผลกับการตัดสินใจของเรา แต่ข้อมูลไหนใส่มาเถอะแต่ไม่มีผลกับการตัดสินใจของเรา อันนี้ไม่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้น material outcome เช็คง่ายมากเลยนะคะ เราไปเช็คว่าถ้าเรามีข้อมูลนี้ขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะ behave เปลี่ยนแปลงไป เราอาจจะ make decision เปลี่ยนแปลงไป เราอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือข้อมูลที่สำคัญนั่นเองนะคะ แล้วฉะนั้นเราจึงจะต้อง only เรียกว่า include นะคะ only material outcome เนาะเอาเอาตัว outcome ที่มันไม่ไม่ได้สำคัญเป็นสาระสำคัญนะคะ ความพึงพอใจอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะ stakeholder นะคะเราอาจจะวัดแต่ stakeholder เขาไม่ให้ความสำคัญ ก็ไม่ต้อง include เข้ามานะคะในการประเมินแล้วก็หาตัวชี้วัดนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเราหา material outcome ตรงนี้นะคะเพื่อจะดูว่าอันไหนจะ include exclude เนาะค่ะก็ตามที่เมื่อกี้ได้สรุปไปแล้วนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะมันมีทั้ง relevant significant เนาะค่ะแล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยนะคะหรือ material outcome เนี่ยมันหมายถึงอะไรได้บ้าง มันก็หมายถึงมันเกี่ยวข้องไหมกับสิ่งที่เราทำใช่ไหมคะมันมีความสำคัญแค่ไหนเมื่อกี้บอกไปแล้วมันมีความสำคัญแค่ไหนปริมาณเท่าไหร่แล้วมันมี value มากแค่ไหนนะคะมันมีปริมาณการเปลี่ยนแปลงแค่ไหน และปริมาณการเปลี่ยนแปลงนั้นสมมติสิบร้อยเนี่ยมันมีระดับความสำคัญแค่ไหนนะคะแล้วก็รวมถึง outcome นั้นนะคะการอธิบาย outcome เนาะให้ให้ได้ครบทุกมิตินอกจากปริมาณการเปลี่ยนแปลงระดับความสำคัญคุณค่าเหล่านั้นแล้วเนี่ยค่ะระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงนะคะมากแค่ไหนหนึ่งปีสามเดือนหรือแค่หนึ่งเดือนเนี่ยค่ะระดับความสำคัญก็จะแตกต่างกันละนะคะถ้าบางโครงการบาง outcome ทำได้แบบสองปีก็แน่นอนว่าจะมีสเกลของการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมากกว่าแค่หนึ่งเดือนเป็นต้นนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะใช้ในการที่จะเรียกว่าหานะคะแล้วก็สรุปว่า outcome ที่ describe outcome ที่ดีนะคะควรจะมี elements อะไรบ้างนะคะตั้งแต่เกี่ยวข้องไหมนะคะ exclude include ไหมมีมีมีปริมาณการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ amount of change เป็นยังไง มีมูลค่าเท่าไหร่ และ duration เป็นยังไงเนี่ยคือการอธิบาย outcome เนาะค่ะ ถัดมานะคะเราจะรู้ได้ยังไงนะคะกลับไปวนไปที่เดิมค่ะเราจะรู้ได้ยังไงคะคนที่เป็นคนบอกคนที่เป็นคน identify ก็คือกลับไปหลักการข้อที่หนึ่งคือ stakeholders นะคะเป็นคนมาบอกเรานะคะว่าว่าเอ่อ outcome นั้นคืออะไร แล้ว stakeholder เป็นคนมาบอกเราว่าตัวชี้วัดเนี่ยหรือเขาจะรู้ได้ยังไงว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นนะคะ stakeholder เป็นคนบอกเรานะคะซึ่งตัวชี้วัดเนี่ยค่ะก็มีทั้งที่เป็นอะไรคะ objective นะคะวัดผลได้เลยนะคะเป็นรายงานผลสุขภาพอย่างนี้เป็นต้น subjective นะคะเป็นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นการ identify หรือระบุมาจาก stakeholder เองว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร เขาจะรู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นโดยโดยมีอะไรเป็นเครื่องบ่งชี้อย่างเงี้ยค่ะ stakeholder อาจจะเป็นคนช่วยเรา identify ด้วยก็ได้นะคะงั้นภาพรวมของ section สามนะคะก็เหล่านี้เลยค่ะทำให้เราสามารถที่จะระบุนะคะการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนะคะแล้วก็สามารถรู้ว่าจะใช้อะไรในการวัดผลการเปลี่ยนแปลงนั้นที่เกิดขึ้นได้ค่ะถัดไปนะคะถัดไปคือ section ที่สี่นะคะ section ที่สี่ค่ะจะพูดถึง value change to outcome นะคะเราได้ outcome ที่เป็น material แล้วนะคะได้ตัวชี้วัดแล้วค่ะ section ที่สี่ก็เราจะถามว่าในมุมว่าแล้วเราตีมูลค่าอย่างไรนะคะประเมินมูลค่าอย่างไรค่ะเพราะฉะนั้นการ value เนี่ย change เนี่ยค่ะคืออะไรหลักการของมันคืออะไรคะสำคัญไม่สำคัญนั่นเองนะคะ outcome อาจจะมีปริมาณเยอะแยะมากมายแต่สำคัญไม่สำคัญเนี่ยค่ะคือการ compare ระดับความสำคัญเนาะ value มาจากระดับความสำคัญเขาให้ importance of change ยังไงนะคะค่ะแล้วทำไมนะคะต้องประเมินมูลค่าของความสำคัญทำไมจะต้องมีมูลมูลค่าของ outcome นะจำได้ใช่ไหมคะว่าถ้าเราไม่มีมูลค่าของการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะ make decision ผิดอาจจะเลือก go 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 ไปกับ project ที่มีปริมาณของการเปลี่ยนแปลงเยอะแต่จริงๆแล้ว valuation เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญด้วยที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่ไม่เห็นมูลค่าของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงได้นะคะเพราะว่าบาง outcome ที่มันอาจจะเกิดน้อยแต่มันอาจจะมีมูลค่าหรือ impact ในมหาศาลเลยก็ได้อันการดู valuation ทำให้เราบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้น reduce negative impact ที่อาจจะเกิดขึ้นผลกระทบเชิงลบที่อาจจะเกิดขึ้น risk ที่อาจจะเกิดขึ้นและก็รวมถึงทำให้เราไป optimize นะคะไปโฟกัสว่า outcome ตัวไหนเนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญนะคะเราควรจะไป ขยายผลเนี่ยมันได้อย่างไรนะคะอ่ะนี่คือ why นะทำไมต้องประเมินมูลค่าและมูลค่ามันมาจากไหนโอเคคราวนี้ how นะคะอ่ะได้มาอย่างไรค่ะการประเมินได้มาซึ่งคุณภาพอ่าได้มาซึ่งมูลค่าค่ะก็ให้เขา rank อะค่ะ rank ว่าให้เขาเห็นความสำคัญกับอะไรมากกว่าอะไรแค่เขาให้น้ำหนักมันสิน้ำหนักมันเป็นเท่าไหร่ rank แล้วลองให้น้ำหนักมันหน่อยสิมันมี portion ของระดับความสำคัญแค่ไหนค่ะหรือเขาระบุค่ามาเลยได้ไหมนะคะอันนี้ willing to pay เท่าไหร่อะไรอย่างไรนะคะอันนี้คือเราจะได้สิ่งที่เป็นการตีมูลค่านะคะซึ่งมันก็คือ financial proxy เนาะค่ะเพราะฉะนั้นบางเรื่องนะคะที่มันจับต้องได้ tangible outcome เนี่ยนะคะเราก็อาจจะใช้ cost นะคะ price market price นะคะแต่พวกที่เป็น intangible outcome เนี่ยค่ะเราสามารถหาได้ไหมคะเราสามารถหามูลค่าของ intangible outcome ได้ไหมนะคะจำได้ใช่ไหมคะเรามีแนวทางในการหามูลค่านะคะที่เป็น state preference นะคะหนึ่งในนั้นก็จะเป็น choice modeling นะคะมันโดยสรุปก็คือไม่ว่าจะเป็น outcome อะไรก็ตามค่ะเราหามูลค่ามาได้นะคะถ้าเราหาการเปรียบเทียบได้นะ compare ได้เขาอยากได้อะไรมากกว่าอะไรนะคะแล้วเราก็หานะคะตัวแทนมูลค่านะคะหรือ proxy ตัวนั้นนะคะไปเทียบเคียงกับ intangible outcome นั่นเองนะคะการที่เราหามูลค่าเหล่านี้ได้นะคะก็จะทำให้เรา compare ได้นะคะทำให้เราเปรียบเทียบได้แล้วนะคะว่าเอ้ย outcome ไหนสำคัญกว่า outcome ไหนนะคะทำอะไรทำให้เราเห็น insight ว่าทำไม stakeholder กลุ่มนี้นะคะ segment นี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าเรื่องนี้นะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของสังคมความสามัคสมานสามัคคีมากกว่ารายได้ซะด้วยซ้ำสมมตินะคะเพราะฉะนั้นการที่เรารู้ข้อมูลที่เป็น insight เหล่านี้ค่ะก็จะทำให้เราบริหารโครงการได้ดีขึ้นทำให้เราไปขยาย impact ลดผลกระทบได้ดีมากขึ้นนะคะค่ะอ่ะทีนี้เนี่ยการตีมูลค่าเนี่ยมันเลยเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า judgment นะคะคือการมีมี judgment ของของผู้ประเมินนะคะเข้าไปด้วยนะคะค่ะแล้วก็รวมถึงเราไม่ได้เอาคุณค่านั้นจริงๆนะคะเราไม่สามารถหาหา accurate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของคุณค่านั้นมาได้นะคะเราหาตัวเทียบเคียงมาเนาะว่าเราเอาตัวนี้มาเทียบเคียงนะอ่าหรือเราทำโครงการพันคนเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่ได้เก็บข้อมูลทั้งพันคนนะเรามีการเก็บข้อมูลในกลุ่มที่เป็น segment randomize อะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความสำคัญของการทำกระบวนการในการตีมูลค่าตรงนี้ค่ะ transparency เนี่ยจึงมีความสำคัญมากนะคะจะทำให้เรา สื่อสารได้นะคะกับผู้ใช้ข้อมูลนะคะถึงแม้มันไม่ได้ถูกต้อง accurate ร้อยเปอร์เซ็นต์ absolute ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะแต่อย่างน้อยเรามาถูกทางแล้วนะคะมีมีมีข้อมูลที่ good enough เนาะที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะ make decision ได้ based on ข้อมูลแล้วก็ข้อจำกัด limitation ที่มีเราควรจะต้องเปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะคะเพื่อให้ผู้ใช้ผู้อ่านหรือผู้ตัดสินใจรับรู้รับทราบนะคะว่าการอ่านข้อมูลตรงนี้นะคะมันมีที่มาที่ไปแหล่งข้อมูลอย่างไรและมีข้อจำกัดอย่างไรนะคะนั่นก็คือ section ที่สี่เนาะถัดไป